เดี๋ยวพาไปดูสถานที่จัดปฏิบัติธรรมเสาร์อาทิตย์นี้พรุ่งนี้กับวันมะรืน ใครที่จะมาปฏิบัติธรรมกับอาจารย์ที่หมอเสงพรุ่งนี้นะ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูสถานที่เนี่ยสถานที่ที่นี่แหละจะเป็นที่สวดมนต์ปีใหม่ ใครที่จะมาเคาน์ดาวน์กับอาจารย์มาสวดมนต์ตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้านะสามารถเดินทางมาที่เนี่ยหมอเสงรังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งตรงข้ามมอธรรมศาสตร์รังสิต ของแจกเพียบปีใหม่อาจารย์จะสอนวิธีการข้ามปีแบบถูกต้อง แบบเป็นกุศลมันก็ถูกต้องหมดแหละไม่ใช่ไม่ถูกต้องเดี๋ยวจะหาว่ากูถูกต้องอยู่คนเดียวอีก อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดู สวัสดีจ้า อะไรอ่ะ ของใครอ่ะ เอามาจากไหนกัน อ๋อสาธุขอบคุณมากเลยอนุโมทนาด้วย กินน้ำเปล่าแล้ว โอ้เขาเอาพัดลมมาด้วยเหรอ โอ้ดีเลย ไม่งั้นร้อน ในเนี้ยถ้ามีพัดลมมันจะไม่ร้อน ถ้าไม่มีพัดลมมันจะร้อน โอ้มันจะรองรับหมดเหรอวะเนี่ย มันจะไม่อัดอั้นตันใจกันตรงนี้เหรอวะเนี่ย แต่ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่โล่งนะ ตรงนี้มัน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 คับแคบเลยตรงเนี้ย ร้อน ไม่ได้เอาเต็นท์มาตัดเพิ่มมามาปูเพิ่มมากางเพิ่มเนาะ เดี๋ยวรอดูก็รู้ ว่าพอหรือไม่พอ เดี๋ยวรอดู สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ถ้าเข้าลิฟต์มันจะสะดุดไหม เข้าลิฟต์สัญญาณจะหายไหม ไม่แน่ใจ เดินดีกว่าไหม เข้าลิฟต์กลัวสัญญาณหาย ทุกคนมาก็เดินขึ้นอย่างเงี้ยนะ ใครเดินไม่ไหวก็ขึ้นลิฟต์ ใครเดินไหวก็คือเดิน เดินขึ้นเอา สามชั้น เออดีเหมือนกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ได้ยินเสียงชัดไหมเช็คเสียงให้หน่อย ถ้าได้ยินเสียงชัดแล้วบอกด้วย ชัดไหมดูคอมเมนต์ให้ด้วยนะชัดไหมหนึ่งสองสามชัดเนาะโอเค นี้เรามา พามาดูสถานที่จัดปฏิบัติธรรม บริษัทหมอเสงเขาเป็นเจ้าภาพ เราจะจัดนี่เป็นจุดลงทะเบียน นี่จุดลงทะเบียนใครมาพรุ่งนี้มาลงทะเบียนตรงนี้นะ ลงจุดลงทะเบียนแล้วก็จะแจกของชำร่วยแล้วก็แจกรับกันตรงนี้ นี้ห้องน้ำผู้หญิงจะเป็น อย่างนี้นะ อย่างนี้อ๋ออันนี้เขาลื้อเหรอ เดี๋ยวต้องจัดใหม่อย่างนี้ เดี๋ยวสอดอาจจะต้องเข้าสอดเข้าหากันเนี่ยมีที่มีอยู่เดี๋ยวช่วยกันจัด เนี่ยสถานที่การปฏิบัติสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า พอเวลามีกล้วยไม้ปุ๊บเหมือนนี่เลยงานศพ งานศพอาจารย์นี่แล้วเนี่ย
หนูหนูบอกพี่เขาบอกว่าให้ช่วยเอาต้นไม้ลงไปช่วยแต่งตรง backdrop ให้หน่อยเดี๋ยวอาจารย์จะลงไปถ่ายที่ backdrop
อ๋อก็เลยลงตรงนี้หมดเลย
ไม่มีเลย ใช่ข้างล่างก็เลยโล่งอยู่
อ๋อข้างล่างก็จะเป็นเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่แต่ว่าต้นไม้ผมก็ตายไงเราไม่ได้เตรียมต้นไม้มา
แล้วเขาดอกไม้ดอกไม้นี่คือเอาลงตรงนี้หมดเลยเหรอ
ใช่ เพราะว่าบอกเขาแล้วตอนแรกบอกว่าให้แบ่งแบ่งทุกคนแบ่งไปให้หน่อยที่ backdrop อะค่ะ
แล้วเขาแบ่งให้ไหม
ไม่
เขาลืมไม่แน่เลยอาจารย์ว่า น่าจะลืมอ่ะเนาะ
แล้วมันสามารถแบ่งไปได้ไหมตอนเนี้ย
เดี๋ยวลองดูซิ โอ้แต่สวยนะ แต่กล้วยไม้น่าจะแบ่งไปได้นะมันหนาเกินไป
โอ้
ไม่ได้เล็งกันนะเนี่ยมันไม่ตรงกลางอะเนี่ย
พระเนาะ พระไม่ตรงใช่ไหมครับ
ถ้าตรงกลางเนี่ยมันต้องตรงเสื่อเพราะเสื่อเนี่ยมันคือกลางเนี่ย เดี๋ยวอาจจะขยับแท่นเอาก็ได้แต่ทีนี้ถ้าถ้าขยับแท่นนี่ข้างบนก็จะไม่ตรงไงเนี่ย
มันจะเบี้ยวหมดเลยอาจารย์
ใช่แต่มันไม่สวยไงเห็นป่ะอ๋อมีน้ำพุตรงนี้อีก มหัศจรรย์ไทยแลนด์มากอันนี้ต้องหลบว่ะ อันนี้ต้องหลบมันกว้างใหญ่ไพศาลเข้าไปอีก อันนี้จะเป็นตัวอย่าง งาน
จริงๆอ่ะมีข้างหน้าไม่น่ามีนะผมว่านะ
อืมแต่มันถ่ายรูปสวยไง
ครับ
อืมบรรยากาศมันก็ดีแหละแต่ว่ามันแบบ มันเปลืองพื้นที่ไงแค่นั้นเอง แต่ทีนี้ข้างบนเนี่ยขึ้นไปนั่งได้ไหมวะ
วันไหนครับ
บนนั้นอะไอ้พวกคนอื่นๆนะที่แบบเสริมอะอาจารย์ก็ว่าขึ้นไปนั่งได้นะไม่ได้เป็นอะไรนะเพราะว่าจุดเด่นอยู่ตรงนี้ไง
รับพระ
นั่งสูงกว่าไม่เป็นไรไม่เวลาเวลาพระท่านมาเนี่ยก็เอ่อเดี๋ยวอาจารย์จะเออเดี๋ยวอาจารย์อาจจะขอเก้าอี้กับโต๊ะข้าง
รับ ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ อาจารย์ อย่าเพิ่งพูดเพราะว่าคนอื่นจะได้ยิน
ไม่เป็นไรเอาเก้าอี้กับโต๊ะข้างไว้ให้อาจารย์หน่อยแค่นั้นเองอาจจะเตรียมไว้ชุดหนึ่ง ตัว
หมายถึงเอาไว้ตรงไหนคะ
ตัวเก้าอี้ดีๆให้อาจารย์ตัวหนึ่งพอดีจะให้พระนั่ง
อ่า
สำหรับ
อ่า
แล้วพระจะนั่งตรงไหน
พระ
ตรง
พระ
ก็นี่เลย
นี้เลยก็คือเทิร์นบนเนี้ยแค่เอาเก้าอี้กับโต๊ะมาวาง
เอาอาสนะออกแล้วก็เอาเป็นโต๊ะเก้าอี้มา
อ่า ให้ท่านนั่งตรงนี้แค่นั้นเลย
อ๋อ แล้วอาจารย์จะอยู่ตรงไหน
ไม่อาจารย์จะนั่งพื้นเวลาที่ บรรยายอ่ะ จะแยกออกไปสองส่วนเออ แค่เอามาเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวอาจารย์ให้ทีมยกกันเอง
ได้ค่ะ
เพราะมันจะมียกเข้ายกออกอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไว้ข้างข้าง
ได้ครับ
เดี๋ยวอาจจะแบ่ง กล้วยมันไม่กระจายเนาะพอเวลาไม่กระจายมันเหมือนงานศพเลยตรงเนี้ยดูดิ
กระจายได้อาจารย์ถ้าจะกระจาย
เดี๋ยวอาจจะต้องดึงออกมาให้มันแบบน้อยออกออกหน่อยแต่ว่า
เขามาเป็นกระถางนะพี่หมี
ใช่มันเป็นกระถาง
เอาเลยไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะได้ดู
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเละ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาวันไหนไป
เนี่ย
แต่ต้องขยับอันนี้ว่ามันไม่ตรง เนี่ยมันไม่ตรง ขยับแต่ถ้าขยับแล้วมันก็จะเละหมดเพราะว่าเนี่ย ไม่งั้นมีอีกวิธีเดียวคือขยับเสื่อ ขยับเสื่อให้เอียงมาให้ตรงมันจะได้ไม่ต้องขยับอย่างอื่นใช่ตรงคือมองไปทางนี้ไม่ตรงไม่ใช่ประเด็นแต่ทางนี้ต้องตรง
ก็ได้ครับอาจารย์ อาจารย์
อ่าขยับให้ตรงกับเบาะเนี่ย
เยอะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะอาจารย์ขอดูแป๊บนึง
ก็ตรงกับบอก
เบาะเบาะตรงไหม
ตรงนี้นะคะอาจารย์
เบาะมันก็จะไม่ตรงกับพระป่ะ ใช่ไหมก็ยังมีเอียง
บอกบอกต้องไปทางนี้นิดนึง
เออน่าจะไปทางแท่นหรือเปล่า ถ้าไปทางแท่นมันจะได้อยู่ไหม
แต่ว่าฝั่งนี้เยอะอยู่
ต้องขยับโต๊ะไงครับอาจารย์ อ๋อครับ
อ่าประมาณนี้เพราะว่าเหมือนเบาะจะกลางแท่นดีอยู่แล้ว เอออันนี้ตรงเลย โอเคแล้วก็ขยับเสื่อเข้าไปแล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยเอาออก มัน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 เยอะไป
อันนี้เดี๋ยวพระพระท่านเดินมันจะสะดุดครับ
ใช่ต้องเอาหินออกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่วางใหม่
ออกไปเลย
วางไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้เพราะว่ามันสวยอยู่แหละแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีไม่เป็นไรเสื่อเนี่ยเดี๋ยวเอาไปซ้อนกับตรงนู้นไม่ไม่ต้องไม่ต้องผัดกลมไม่งั้นเดี๋ยวสะดุดอีกเดี๋ยวดึง
ดึง
อ่า ขยับให้ตรง
อ่ะดึงไป ดึงไปเลยครับดึงมาเนี่ยวาง
เออดึงไปเลยดึงโอเคประมาณนั้นแล้วก็เอาเสื่ออันนั้นอ่ะ
ทับมา
ทับทับเสื่อแบบนี้เออ ดึงมาให้เท่ากับเสมอเสื่อเลยไม่ต้องยิงกลางยาวนะ นี่มา เอาให้ชนเสื่อพอดี อ่ะ ได้ไหม อ่ะโอเค โอ้ต้องเอากล้องไว้นู่นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะมันสูงใช่ไหม
จะได้ไม่เดินผ่านแล้วตั้งทิ้งไว้เลย อันนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้
ใช่เพราะว่าเขาจัดใหม่ไง มันนี่ไงเขารื้อตรงนี้ไงเพื่อที่จะให้จัดตรงนี้ได้ไงเขาก็เลยรวบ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 
อย่างครั้งแรกที่อาจารย์นั่ง
เดี๋ยวแก้ ใช่เปลี่ยนแล้วเพราะว่าถ้านั่งข้างบนอ่ะมันสูงไปแล้วคนข้างล่างอ่ะส่วนมากเขานั่งพื้นมันก็จะกลายเป็นแหงนกันหมดทุกคนเลย อาจารย์ก็เลยบอกว่าลงมาข้างล่างดีกว่าแล้วเก้าอี้อ่ะถ้าจะนั่งตรงเนี้ยเก้าอี้อ่ะเขายังมองกล้องได้ บวกกับมันน้อยมันไม่ซ้อนเยอะเวลาเขามองอ่ะมองเข้ามามันก็จะเห็น มันจะเห็นอาจารย์ได้อยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย
อันนี้มันไม่ได้บังนะ
ไอ้ตรงเนี้ยบางคนไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาคืออันเนี้ยแหละ โอ้แต่ก็ไม่เป็นปัญหาแล้วนี่เพราะมันตรงแล้วเนี่ย
ครับ
ก็มีก็สวยดีนะเนาะ
ก็สวยครับ
เออสวยดี ตรงนี้ต้นไม้แหลมๆไปหรอวะ เออ สวยอยู่ไหม
สวยครับอาจารย์
ทีนี้กล้วยไม้
มันหนา
เอาแค่กล้วยไม้อย่างเดียว คุณปุ๊กอ๋อคุยโทรศัพท์อยู่ เอาแค่กล้วยไม้อย่างเดียวไหม ทุกมุมมันถ่ายรูปได้หมดเลยนะเนี่ย สวยมากเลยจริงๆไอ้พวกนี้ถ้ากระจายได้จะดีเนาะ กระจายให้มันแบบเออแบบนี้มัน
แนะนำไปแซมที่อื่นนะ
มันกระจุกไปนิดนึง
ลองดูไหมล่ะครับอาจารย์
ช่วยจัดหน่อยสิ
ลองดูไป
เออกระจายหน่อย ต้นไม้ไม่ต้องเอาออกเอาออกแค่กล้วยไม้แต่ทีนี้ถ้าเอากล้วยไม้ออกมันจะแหว่งไหมอ่ะ
เอาแค่กล้วยไม้อย่างเดียวพอ ก็ลองดูครับอาจารย์ ถ้าไม่ได้ก็ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวนะ มันต้องเอาอันกลางๆออกมาเพื่อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี อันนั้นอะวางไว้ตรงนั้นน่าจะเหมาะแล้วเพราะว่ามันเป็นมันเป็นสีเฉพาะของมัน
ไม่ผมจะเอาเพื่อเพื่อเอาข้างในออกไง
อ๋อโอเค
แล้วเดี๋ยวค่อยตั้งเหมือนเดิม
อ่าอ่าอ่า
อาจารย์อะไรนะ
ไม่จะเอากล้วยไม้ออกไปตั้งอ่ะเฉพาะกล้วยไม้อย่างเดียวหรือว่าต้องมีต้นไม้ด้วย
ต้นไม้นิดนึงก็ดีค่ะ
มันจะเอาออกไปยังไงเนาะ
ดูก่อนว่าพอได้
พอเวลามันเอาออกต้นไม้มันจะแหว่ง
ไม่เป็นไรค่ะถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหนูให้เขาอยู่ข้างล่าง
พี่พี่เปิดไฟแล้วนะ
อันนี้สั่ง standee อาจารย์ละร้อยแปดสิบ
ถ้าสมมุติว่า
ร้อยแปดสิบห้า
อ๋อเท่าเท่าเป๊ะแล้วใช่ไหม
ว่าเอาเหมือนเดิมแต่ว่า ลดความหนาแน่นลงให้มันบางๆจะดีไหมครับ
ได้ก็กระจายออกคือกระจายดอกไม้อ่ะกระจายดอกไม้ออกไป
นี่ยกออกนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยจัดใหม่
อ่าใช่เดี๋ยวค่อยจัดใหม่ เพราะว่ากล้วยไม้มันแบบมันมันมันกระจุกที่เดิมเกินไป ถ้ากระจายมันจะสวยเขียวกับดอกสลับกันไปอย่างเงี้ยเออเอาออกไปก่อน
เดี๋ยวเราเรียนใหม่ก็ได้
แล้วเดี๋ยวเหลือเหลือเสร็จแล้วเนี่ยเราเอาค่อยเอาออกไปให้คุณปุ๊กไปจัดข้างล่างอุ้ยหักแล้ว ปักลงไปได้ไหม อุ้ยเลอะ เออ
เอาพี่วาง
พยายามยกอย่ายกขา
อ่ะตอนเนี้ยเอาเอาจัดตรงนี้ก่อน เพราะว่านี่มันโล่งแล้วอาจจะต้องเอาเขียวสลับกับดอกไม้ไหม
ครับ
เอาเฟิร์นสลับกับดอกไม้ ใช่ใช่เดี๋ยวนะเฟิร์นตัวนั้นวางไว้ดีแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง
แต่ว่าน่าจะเอาเฟิร์นอื่นเข้าไปแซม ตอนนี้อย่างอื่นอ่ะคือดีหมดแล้ว ทุกอย่างโอเคหมดแต่แบบว่า เราอาจจะกระจายอย่างเงี้ยเนี่ยเอาไปไว้ตรงกลาง
ตรงกลางอันนึงสลับ
อ่าหรืออาจจะซ้ายก็ได้นู่นๆเอาไปชนฐานแล้วนะเพราะว่ามีดอกไม้อยู่แล้วเออเอาไปชนเลย
พอ
เออใช่
แล้วมา
แล้วก็เอาดอกไม้ แซมฝั่งนี้ สีนั้นก็ได้ให้มันเหมือนกันเขาวางข้างบนหรือเขาวางข้างล่างอ่ะ
มันมีบนด้วย
ชั้นนี้หรือชั้น
ล่างครับ
อ่าอันนี้วางไว้ชั้นบน อ่ามันเหยียบได้นะอันนั้นเหยียบได้เลยเพราะมันเป็นทางขึ้นเวที
ล่างดีกว่าไหมครับอาจารย์
มันเท่ากันไหม
ข้างบนมันจะบัง
อ๋อมันคืออันนี้อ่ะมันคืออันล่างคืออันล่างวางให้มันบันไดเดียวกันเออนี่แหละ ใช่เลย อ่า นี่เลยนี่เลยมันจะได้กระจาย
เอาเฟิร์นข้างล่าง
อืมข้างล่างนี่น่าจะดีอยู่แล้ว
อันเนี้ยมันมองไม่เห็นอยู่แล้ว
อ่าอันนี้ต้องเอาขึ้น
มันมันหลังอาจารย์เอาขึ้นไปเลย
ใช่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้วยไม้เอากล้วยไม้ วางตรงกลางอ่าให้มันแบบเป็นต้นเป็นดอกไม้เด่นดอนบนบนสุดเลยก็ได้
เอาสลับสีสีเดียวกันครับ
เหลือ
ถ้าอันนี้มันมีสองกระถาง
ใช่ครับ
มันจะมีแค่สองใช่ไม่งั้นมันจะไม่ไม่ไม่
เอาปิดล่าง
balance ใช่เอานี่ดีกว่าเอานี่ขึ้นตรงนี้อ่าตรงกลาง
เอาปิดล่างเอาเอาขึ้นไป
อยู่บนสุด
เฮ้ยล่างเลย
ใช่เอาอันบนนั่นแหละอันบนมันจะได้แบบไล่ระดับไง
มันจะติดมันจะบังเฟิร์นหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรก็เอาเฟิร์นออกเลยเอ่อฟิล์มเออเอาเฟิร์นออกเพราะว่าอันนั้นไม่ได้ใช้ เออมันจะได้ไม่รกเออนั่นแหละแล้วขยับ ขยับเฟิร์นมาให้มันแบบ อย่างนี้เออมันจะได้แบบไม่แน่นเออมันจะได้กระจายตัวสวยใช่ถูกต้องเก่งมาก ไลฟ์สดอยู่หรือไลฟ์สดอ๋อไลฟ์อยู่เหรอ เออไลฟ์ไปงั้นแหละ เออแล้วก็เอาเฟิร์นขึ้นไปวางให้มันเหมือนกันเออนั่นแหละ
หรือว่าเดี๋ยวหรือว่า อันนี้จะต้องเป็นเฟิร์นหรือเป็นกล้วยไม้ครับอาจารย์ หรือถ้ากล้วยไม้เนี่ยนะ
ไหน ต้องเฟิร์นถูกแล้ว
อันนี้เฟิร์นเอาไว้วันนี้
อ่าพอมันจะได้ balance กันไง
โอเคครับ
เออนั่นล่ะถูกต้อง อีกกระถางไปด้วยเอียงมามันตรงมันตรงกลางเป๊ะป่ะ อันเนี้ยมันตรงกลางเป๊ะไหมเรียงให้อาจารย์หน่อย ให้ดอกไม้มันอยู่ตรงกลาง
ไม่ตรงครับ
อ่าไม่กลางต้องไปทางไหน โอเคอ่ะ อ่ะขยับไปให้กลาง
พี่มาก่อน
โอเคกลางแล้วถ้าอย่างนั้นไม่ balance แล้วถ้าอย่างนั้นกล้วยอันเนี้ยต้องขยับไปทางนู้นอีกแล้วเอาเฟิร์นออกมาเออ
เอาเฟิร์นออกมาก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอานี่ออกก่อนมาค่อยไล่ โอเค มาไว้
วางไว้เลยเออ เอาเฟิร์นข้างในออกมาหนึ่งกระถาง
เอาเฟิร์นข้างในออกมา
เพราะมันจะได้เท่ากันกับข้างนู้น กระถางเดียวพอไหมเฟิร์น เอากล้วยไม้มาก่อน
เอาเฟิร์นออกมา
เออนั่นแหละออกมาใช่แล้วดันกระถางต้นไม้เข้าไปเอ้ยกล้วยไม้
เอาไว้ เอานี่
อ่าเข้าไปอีกดันเข้าไปอีก
เฟิร์น
ดันกล้วยไม้เข้าไปอีก ใช่ ฟิล์มฟิล์มพลิกพลิกกล้วยไม้มาทางอาจารย์เนี่ยหันด้านมาอีกด้านหนึ่งมามาใช่ถูกต้องถูกต้อง
เดี๋ยว ดันอีก
ก็ยังไม่ balance ก็ต้องเข้าไปอีกถ้างั้นต้องเอาเฟิร์นออกมาอีกต้นหนึ่ง ใช่ป่ะ
เดี๋ยวอาจารย์
ต้องเอาเฟิร์นมาอีกต้นไหมข้างข้างล่างข้างล่างข้างบนไม่ต้อง
เนี่ยอันนี้กลางเอาไหมอาจารย์
เอาข้างล่าง สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เรียบร้อยดีเรียบร้อยดี
นี่ครับอาจารย์กลางแล้วเนี่ย แต่อันเนี้ยมันสดจริงๆอันเนี้ยน่าเอาไว้ตรงกลางก็อันนี้มันสวย มันม่วงสวยนะครับอาจารย์
นะ
อันเนี้ยมันสวย อันเนี้ยมันสดอ่ะเนี่ยอาจารย์
ม่วงอ๋อเขามีม่วงกับสองสี
ใช่ครับอันนี้มันอันนี้มันสดเนี่ยเห็นปะอันนี้มันไม่สด
เออ สลับกระถาง
เอาอันนั้นออกมา
ยกออกให้อาจารย์ก่อนเออ
ยกมานี่เลย
ถือไว้ก่อนเออ
นั่นแหละ
มา ปรากฏว่าเขาจับไว้สวยๆแล้วมาทำเขาเละ
ชั้นหนึ่ง
ขึ้นบนก็ได้
ไม่ใช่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 แป๊บนึงนะ มันต้องอยู่ในทางบันไดเดียวกันดิ
บันได
เออถูกต้องอ่าบันไดอันนั้นนะใช่ไหมอ้าวถูกต้องแล้วทางบันไดนะอันนั้นถูกต้อง โอเค มันเริ่มลึกไป ทางนั้นอันนี้ดันเข้าไป ได้ไหม
มันสูงไปเปล่า
ตัวนี้เปลี่ยนได้ไหม
เดี๋ยว
มันต้องเป็นดอกนี้ นี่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 ต้องอันนี้ถึงจะอันเดียวกันเอาอันนั้นออกฟีมาออกมาก่อน เออมันคนละดอก ใช่ อ่านี่ไปวางถูกต้อง เออมันอันเดียวกันนี่ใช่
เอามาเดี๋ยวนะ
เออเออด้านนั้นถูกต้องเลย
สวยครับอาจารย์
เออ
balance มาก
พระเหมือนเอียงไปข้างนึงปะวะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ยังครับ
เออเหมือนหันไปข้างนู้นนะ ใช่ป่ะเหมือนเพี้ยวไปข้างนึง
แล้วก็ตบท้ายด้วย ตบท้ายด้วยข้างล่างเนี่ยอีกชั้นหนึ่งก็ได้เป็นกล้วยไม้สักสามสักสามสี่อันที่เหลือก็
ใช่เอาเอากล้วยไม้สีเขียว
ไปถ่ายรูป เขียวสลับไหมหรือว่า
ใช่นี่ไงจะเป็นสองข้างนี้ไงซ้ายขวา อ่าสีเขียวเฟิร์นเฟิร์นก็ต้องปิดกระถางนี้ อ่า
สองกระถางเลยเหรอ
เอากระถางเดียวก่อนเออ แล้วก็จะเป็นกล้วยไม้ชั้นนี้ มา
แต่พุ่มมันไม่
มาวางนี้
เอียงไม่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เออ
ทางนี้ทางนี้ เฮ้ยอย่ายก
ทางนี้
ทางนี้
อันนี้นะครับ
เฮ้ยจะเอียงไหวเหรอวะหนักอยู่นะ
โอเค
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอียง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 องค์อย่างเดียวเอียงองค์พระอย่างเดียวโอเคพอตรงแป๊ะ
บิดบิด อ่าบิด อ่าใช่ถูกต้อง อันนี้มันสูงเนาะ หรือมันต้องลงอีกชั้นหนึ่ง
ลงชั้น
ลงอีกชั้นก็ได้ครับอาจารย์ ลองดู อาจจะต้องเอาเฟิร์นไปแทรก
เอออีกชั้นหนึ่งใช่
อันนี้มันสูงกว่า
นี่แหละไล่ระดับประมาณนี้สวย แต่ทีนี้ เฟิร์น
เฟิร์นลงล่างเลยก็ได้ครับที่เหลือก็ไม่ต้องใช้แล้วดอกต้นไม้
ไม่ เอออันนี้ไว้ตรงนี้ดีแล้ว ได้ไหม
ได้ครับอาจารย์เอาเฟิร์นลงล่างเนี่ยก็จบเลยดอกไม้กล้วยไม้ตรงนี้ก็ไม่ต้องใช้แล้วครับ ได้อาจารย์
เออมันแซมประมาณนี้มันสวยเนาะมันมันไม่แน่น
หรือว่าจะ วางอีกอันหนึ่งม่วงตรงกลางนี่อีกทีก็ได้ปิดจบแค่อันเดียว
ไม่มันไม่เห็นไงหลังมันบังเวลานั่งมันจะบัง
ถ้าไว้ขอบขอบไม่เป็นไร
อ๋อนั้นสุ่มเฟิร์นโอเคสุ่มเฟิร์นได้ ไม่แต่เราต้องเหลือเฟิร์นมาให้เขาด้วยนะ เออแต่เอาไว้ตรงนั้นโอเคมีมีตรงนั้นสวยแล้วเอาไว้อย่างนั้นแหละเอาไว้อย่างนั้นแหละ
โทษนะครับอาจารย์
โอเค
ถ้าเราเรียงอันเนี้ยไว้ข้างล่าง
ไม่ได้อันนี้ไฟ
ไม่ไม่เดี๋ยวอันนี้ยกไปข้างล่างอ่าเดี๋ยวเรายกไปข้างล่างไป ถ่ายรูปข้างล่าง
โอเคไหมครับอาจารย์
โอเค เนี่ยประมาณนี้มันสวยไงมันไม่มากเกินไปอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไปเอารถ
เห็นป่ะสวยเลยเพราะเมื่อกี้มันแน่นเป็นงานศพเลยอ่ะ มันหนาแน่นเกินไป ข้างบนเอาออกได้อีกไหม
ได้
เพื่อที่จะกระจายอ่ะกระจายมาอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ยกระจายมาอยู่ตรงมุมอย่างเงี้ย เอากล้วยไม้
เนี่ยตรงนี้ยังได้เลยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
นี่นี่เนี่ยแซมแซมแบบ แซมแบบแบบตรงแบบอย่างเงี้ยแซมแบบเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่มีดอกไม้อย่างเงี้ย กล้วยไม้ข้างบนเราลองยกให้อาจารย์หน่อย คนเราคนยกคนคนละฝั่งก็ได้ ลองยกดู ข้างบนข้างบนต้องขึ้นเวที อุ้ยข้อมือนี่เจ็บมากขึ้นทุกวันนั้นน่ะ
อาจารย์ก็ไม่ต้องจับ
ไม่หายไม่รู้เป็นอะไร
โน่นอ่ะ
นู่นน่ะคือ
ผมเอาไปยกไปวาง นี่เฟิร์นเหลือ
เฮ้ยแต่เอาไว้ตรงนี้ก็สวยอยู่นะ
สวยเหรอครับ
ใช่
ดอกมันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่
สวยอยู่นะ
เหรอครับ
อันนั้นเออแต่ว่าตรงนั้นก็สวย
แต่ระหว่างอันนี้ที่อันนี้อันนี้กับอันนี้เนี่ยผมว่าอันนี้มันจะสดกว่า
เอออันนี้มันจะหม่นๆไง
ใช่ครับมันจะมองไม่สวยครับ
ได้ได้โอ้อันนั้นมีหลายสีอีก
เอาออกไปครับฝั่งซ้ายใช่ฝั่งขวา
เออมันมีความกลืนอยู่ใช่ เอาม่วงไหนล่ะทีนี้ หรือม่วงเข้ม อ๋ออันนั้นมันเป็นกระถางเหรอ
ใช่ครับใช่
มีกี่อันนะอันนั้นอ่ะ
มีอันมีอันเดียวเอง
อ้าวทำไมมีอันเดียววะ
มีอันเดียวครับ
อ้าวมันมันมาเป็นคู่เหรอ เวรกรรมแท้ๆ
เสียดายมันไม่สูงไงถ้าอันนี้สูงก็สวยวางตรงนี้นะครับ เนี่ยวางมันจะสวย
อ๋อที่เขาใช้อันนั้นเพราะว่ากระถางมันสูงสุด
เพราะ ใช่ครับ ใช้เก้าอี้เล็กที่บ้านเอามา อีกสองตัว
อันนี้มันบังเนาะวางอย่างนี้แล้วมันบังอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฟิล์ม มันบังมันบังเฟิร์นที่มีอยู่อ่ะ มันสูงไงมันสูงกว่าระดับต้นไม้ ไม่งั้นก็ต้องเอาอันนี้ออก มาไว้ข้างหน้าแทน เอาอันนี้เข้าไปไว้ข้างหน้าแต่มันมีระดับต้นไม้เล็กอีก
นี่ครับสวยเลย อย่างน้อยก็มี
เอาเฟิร์นออกโอเค
อย่างนี้ก็อย่างน้อยก็มีดอกแซมครับ
อันนี้สวยไหม สวยไหม
สวยค่ะ มันดูคลาสสิก
เอ๊หมี
ครับ
ลองเอาวันนี้วางให้อาจารย์หน่อยเอาวันเนี้ยวางตรงนี้ให้อาจารย์หน่อยลองวางดูซิมันจะเป็นยังไง
เนี่ยงานศพของแท้เลยดอกเดียวกัน
เออมันเป็นงานศพ
ถ้าดอกเดียวกันจะเป็นงานศพของ
ใช่มันดูเป็นงานศพไป
ถ้าต่างสีเนี่ยไม่ใช่งาน
เออ แล้วถ้าเอาสีม่วงเข้มไปใส่ล่ะ ม่วงเข้มมีกี่กระถางสองเหรอ ถ้าเป็นม่วงเข้มนี้ เมื่อกี้เราวางตรงไหนวะตรงนี้เหรอ อ่ะถ้าเป็นอย่างนี้
ก็ได้อาจารย์ อันนี้ก็สวย
เอออันนี้จะสวยกว่า
สวยแต่ก็วังเวงอยู่ดี
มันหม่นไง
ครับมันหมดอันนี้มันไม่เหมาะเลยผมบอกให้เลย
แต่สีเขียวเดิมสวยละ
ครับ
เอาสีเขียวลงเหมือนเดิม เอาออกเอานั้นออกให้
มันวังเวงครับ
เปิดน้ำตกได้ปะ เสียบปลั๊กอยู่ไหม เปิดอันนี้ด้วยให้จะลองดูมันเป็นยังไง อุ้ยกล้องไลฟ์สดมันอยู่อยู่ด้านไกลไปเสียงมันยังได้ยินอยู่เหรอ
เนี่ยอันนี้ให้เขา เนี่ยแค่นี้ก็หรูหราแล้วผมว่านะ
ดูเรามา
มองว่าหรูหรา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอจัดข้างล่างประเดี๋ยวหนึ่ง
ผมมองว่าหรูหราแล้ว
มีไหม มันมีปลั๊กไหมเสียบอยู่ป่ะ ลองเสียบดูก็ได้ อ๋อไม่ติดเหรอ
เดี๋ยวผมขึ้นไปดูให้นะครับ
เออ อันนี้สวยอยู่บ่
สวยครับอาจารย์
เออ
สวย
อันนี้มันจะบังอันนี้หน่อยปะวะ
แบบนี้สวยแล้วสวยแล้วครับอาจารย์
เออ
โอ้อันนี้มันแทบไม่ค่อยมีประโยชน์เลยอาจารย์มองไม่ค่อยเห็นเลย
อะไร
เนี่ย
เออมันหม่นไง
มันหมดมันเลยมองไม่ค่อยมีไม่มีประโยชน์ผมผมว่าอย่างเงี้ยนะ อาจจะต้องจับขึ้นบนก็ได้
ไม่แต่มันก็ดูดีอยู่นะ มันหม่นก็จริงแต่มันดูดีอยู่
ครับก็
มันดูมีอะไรอ่ะ
ก็ไว้ตรงนู้นนะครับ
อะไรอ่ะ
ก็เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ย
ดูมีอะไร แล้วคืออะไร
เจ็ดกระถางกันนี่เอาลงไป backdrop ข้างล่าง
เยอะไป เดี๋ยวเยอะไปก็จะรกอีก
นะครับ
เฟิร์นตอนเนี้ยมันมีอยู่เนี่ยเอาเฟิร์นไปได้เลยเพราะตรงนี้ไม่มีใช้อะไรแล้วตรงนี้กำลังสวยแล้ว
เฟิร์นสี่
ใช่เพราะเรามีกระถางกระโถนอีก แล้วก็ ไอ้กระถางอันเนี้ยมันควรจะกลับมาที่เดิมไหม อันสูงอ่ะ
ไม่ควรหรออาจารย์อย่างนี้สวยกว่าผมว่า
อาจารย์ว่าเมื่อกี้มันดีอยู่นะแต่ทีนี้พอเวลามันเป็นเห็นกระถางมันดูไม่ค่อยสวยเลยเดี๋ยวนะ
เนี่ยอาจารย์ถ้าหาเก้าอี้มาแล้วใช้ดอกนี้นะ อย่างสวยเลยผมบอกให้อันนี้ผมบอกให้เลยเนี่ยถ้าเป็นกระถางแล้วเป็นดอกนี้นะถ้าเป็นเก้าอี้นะ
เฮ้ยจะว่าอันนี้ก็สวยนะ
อาจารย์ลองดูอ่ะระหว่างนี้
สวยไหม
ระหว่างอันนี้กับอันนี้นะ
เออ อ่ะลองวางดู เฮ้ยปิดก่อนปิดก่อน
ระหว่างอันนี้กับเอ่ออันนี้
น่าจะเซตอะไรผิดแน่เลย ดูต้องดูท่อแล้วถ้างั้นอ่ะ
แบบอันนี้อาจารย์สมมติ
ปกติมันจะไม่พุ่งออกมาแบบนั้น
สวยไหมอาจารย์
อืมแต่มันมันกระโดดไปว่ะ เราว่าสวยไหมแบบเนี้ย ใช่มันพอเวลามัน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 กลายเป็นเด่นไปหมดเลยอ่ะ เออหรือประมาณนี้สวยวะเออประมาณนี้สวยพอเวลาประมาณนี้สวยเลย เออเอาประมาณนี้ เออได้
มันดีกว่านู้นเนี่ยมันดีกว่า
เฮ้ยพุ่ง เกิดอะไรขึ้นวะ เขาได้เทสให้เราปะวะ อันนี้ก็ไม่ออกเนี่ย
แสดงว่าเขาต่อกัน
เขาต้องเทสแล้วนะแต่ทำไมไม่ได้